สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่านผมกัปตันสมหมายในนามของสายการบินนกแตดแต้ขอต้อนรับท่านผู้โดยสารทุกท่านสู่การเดินทางไปกับสายการบินนกแตดแต้เที่ยวบิน เอ็น ที ศูนย์ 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 ซึ่งจะเดินทางไปยังกรุงอัมสเตอร์ดัม ขณะนี้เรากำลังบินที่ระดับความสูง สามหมื่นสามพัน ฟุตเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางโดยความเร็วเฉลี่ย สี่ร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง ขณะนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีสภาพอากาศตลอดเส้นทางบินเป็นปกติคาดว่าเราจะถึงที่หมายก่อนเวลาที่กำหนดประมาณ สอง วินาที รายงานสภาพอากาศล่าสุดณท่าอากาศยานนานาชาติกรุงอัมสเตอร์ดัมสภาพอากาศปกติท้องฟ้าโปร่งอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส หากสภาพอากาศเป็นใจท่านผู้โดยสารจะได้ชมทิวทัศน์ที่สวยงามของกรุงอัมสเตอร์ดัมในขณะลงจอด อีกสักครู่ พนักงานต้อนรับของสายการบินจะทำการเสิร์ฟของว่างและเครื่องดื่มจากนั้นท่านสามารถชมภาพยนตร์ได้ตามอัธยาศัยโดยในเวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสามสิบ นาทีหลังจากการเสิร์ฟอาหารว่างพนักงานต้อนรับของสายการบินจะทำการเสิร์ฟมื้ออาหารกลางวัน ผมและลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการสายการบินนกแตดแต้สายการบินที่ให้นกบินนำมาณโอกาสนี้ขอบคุณครับ Good afternoon, passengers. This is Captain Somai speaking. First, I'd like to welcome everyone on Nok Tae Flight N T zero zero zero. We are currently cruising at an altitude of thirty-three thousand feet at an airspeed of four hundred miles per hour. The time is one fifteen p m The weather looks good, and with the tailwind on our side, we are expecting to land in Amsterdam approximately two seconds ahead of schedule. The weather in Amsterdam is clear and sunny with a high of twenty-seven degrees for this afternoon. If the weather cooperates, we should get a great view of the city as we descend. The cabin crew will be coming around in about ten minutes' time to offer you a light snack and beverage, and the in-flight movie will begin shortly after that. Then approximately one hour and thirty minutes after the snack and beverage are served, the cabin crew will be coming around again to offer you an in-flight meal. I'll talk to you again before we reach our destination. Until then, sit back, relax, and enjoy the rest of the flight. Thank you.
ถ้าคุณชอบเกร็ดความรู้ภาษาอังกฤษและเรื่องราวมากมายสัพเพเหระนี่นั่นโน่นในสไตล์ของผม Ajarn Pie แว่นขาว ติดตามเราได้ที่นี่ แต่ถ้าอยากจะเรียนภาษาอังกฤษกับผม เพื่อเตรียมการสอบไม่ว่าจะเป็น ไอ เอล ที โอ อี ไอ หรืออะไรก็แล้วแต่ Inbox มาได้ที่ Facebook Englogic ที่นี่